สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะพาเพื่อนๆมาเก็บดอกแคนะคะ ที่หน้าร้านของเรานะคะเพื่อนๆนี่ เห็นไหมคะ ดอกแคในกระถางนะคะ ก็ได้กินเรื่อยๆนะคะเพื่อนเราก็ไม่ได้มาเก็บนะคะ ดอกเขาก็แห้งเหี่ยวไปเลยนะคะเพื่อนเราก็เอาที่เก็บได้เนาะนี่นะคะ วันนี้เราจะเอาไปให้แม่แกงส้มนะคะ นี่ เราก็ได้กินเรื่อยๆนะคะเพื่อน ก็ยังมีดอกเล็กๆออกมาใหม่นะคะเพื่อน เอาไปผัดน้ำมันก็อร่อยนะคะ ดอกแคต้นนี้นะคะ ตอนแรกอ่ะมันก็ทำทีท่าว่าจะตายนะคะเพื่อน ทีนี้เราก็ได้เอาสูตรของพี่ต้อมนะคะมาดูแลของเขานะคะ เราก็ได้หมักเอาใบหนานเฉาเว่ยนะคะ มาหมักไว้นะคะ ที่รากของเขา กันแมลงหวี่กันแมลงนะคะ แล้วก็หมกไว้ข้างล่างนี้นะคะ นี่ อันนี้ก็เป็นขึ้นช่ายนะคะ ที่เราปลูกในกระถางของอ่างอาบน้ำเด็กนะคะ ที่เราซื้อมาจากรถขายของเก่า ตอนแรกเราปลูกผักคะน้านะคะ ตรงนี้ แล้วผักคะน้าของเราอ่ะ อาการไม่ค่อยดีนะคะ แล้วเราก็ได้รื้อออกนะคะเพื่อน แล้วเราก็ได้ปลูกขึ้นช่ายนะคะ ได้เอาขึ้นช่ายมาโรยๆไว้นะคะ เขาก็เริ่มงอกออกมาแล้วนะคะเพื่อน นี่ ขึ้นช่ายที่น่ารักของเรา ขึ้นช่ายที่ปลูกยากนะคะ นี่ อันนี้ก็เป็นกวางตุ้งนะคะ เราก็แยกออกมาใส่กระถางนะคะเพื่อนนี่ แล้วก็ใส่ในกระถางไว้ อันนี้เดี๋ยวเราก็จะเก็บไปกินด้วยนะคะเพื่อน เราจะมาตัดผักกาดขาวปลีนะคะ ที่อยู่หน้าร้านของเรานะคะ เราจะเอาไปให้แม่แกงส้มด้วยนะคะเพื่อน วันนี้เราก็จะถอนหมดเลยนะคะ แล้วเราก็จะได้เอาผักอย่างอื่นมาปลูกนะคะ พื้นที่เราเล็กนะคะเพื่อนเราก็ต้อง ถอนออกแล้วเราก็ปลูกผักอย่างอื่นนะคะ นี่นะคะเพื่อน โตมากเลยนะคะต้น ไม่อยากจะถอนกินเลยนะคะเพื่อนแต่ว่าก็ต้องถอนไปกินเพราะว่าเขา จะแก่เกินนะคะ เดี๋ยวเราก็ถอนให้หมดเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะทำแกงส้มนะคะเพื่อนแล้วก็จะมีเมนูอะไรอีกนะคะ เดี๋ยวก็ดูกันอีกทีหนึ่งนะคะเพื่อน กระถางนี้มีอยู่4ต้นนะคะ แค่นี้ก็พอกินแล้วนะคะเพื่อน กระถางนี้เราเอาวางไว้สูงนะคะเขาก็เลย รอดจากหอยเจดีมาได้นะคะ ถ้าเราเอาวางไว้ข้างล่างอ่ะหอยเจดีกับแมลงนะคะ ชอบมากวนเขานะคะเพื่อนก็จะไม่ค่อยได้กินนะคะกวางตุ้งเอ้ยขอโทษนะคะ ผักกาดขาวปลีนะคะ เดี๋ยวเราก็ถอนให้หมดเลยค่ะ นี่ ดินเราก็ไม่ได้หมักนะคะเพื่อนเราก็บำรุงเอานะคะ นี่เห็นไหมคะเพื่อนๆแล้วก็ ถอนมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ผักปลอดสารพิษของเรา แค่นี้ก็พอได้กินนะคะเพื่อนๆ มื้อหนึ่งนะคะ แล้วสวยด้วยนะคะเราปลูกที่หน้าร้าน ใครเห็นเขาก็มาดูนะคะ แล้วตรงนี้เราก็จะเอาไว้ปลูกผักอย่างอื่นนะคะ นี่ น่ากินไหมคะเพื่อน ผักปลอดสารพิษของเรานะคะ เพื่อนๆก็ลองทำได้นะคะมีกระถางอะไรก็ทำได้